เอาละครับ สวัสดีครับอ๋อต้อนรับที่ อี พี สิบห้า นะครับ เย้ย ผมปรับลำโพงลงคงไม่ดังเกินไปนะ โอเค อี พี ที่ สิบห้า นะครับ ผมจะบอกว่าตอนนี้เอ่อเพิ่งลงคอมใหม่ เพราะว่าคอมมันมีปัญหาบางอย่าง เลยทำให้ระบบการอัดเสียงอาจจะเพี้ยนๆไปบ้างใน อี พี นี้ แล้วผมจะพยายามรีบแก้ไขมาให้เร็วที่สุดเนาะ อ่ะ โอเคครับ พี่พระคุมก็มา officer ก็อยู่ งั้นจะรออะไรปะ
While the new station N L one is under construction, our forces will protect the work crews.
โอ้ในขณะที่ station เอ็น แอล วัน นั้น อยู่ใน การ ก่อสร้างนะครับ กองกำลังของเราจะต้องปกป้องคนงานเอาไว้ อืม อย่าให้ใครมาย่างกราย ต่อสิ อ้าว เป็นไรหลับเหรอ ต่อสิครับ
Gunboat Group Tau, TIE Interceptor Group Gamma and TIE Bomber Group Beta will provide station defense.
gunboat เทา TIE Interceptor Gamma แล้ว ก็ TIE Bomber Beta นะครับ จะให้การคุ้มกัน station แห่งนี้ อ่ะ ก็แง่แหละ อย่าหลับสิ ไปเองก็ได้วะ
While the new station N L one is under construction, our forces will protect the Gunboat Group Tau.
ในขณะ ที่ จะ อ๋อไม่ใช่ของใหม่ใช่ป่ะ อ่ะ gunboat ปุ๊บปุ๊บ
While the new station N Gunboat Group Tau, while the new sta-, gunboat, while the new station N L one is under construction, our forces will protect the work crews.
นี่ลุง เมาหรือเปล่าเนี่ยลุงพูดซ้ำๆเนี่ย โอเคก็เป็นว่าเราปกป้องนะครับผม construction หลังจากนั้นเออเออเป็นว่าปกป้อง station แล้วกันจบแล้วกันนะ ลุงลุงท่าทางจะเมายาแก้น้ำมูกแล้วเนี่ย พูดวนไปวนมา อ่ะ ไหนพี่พระคุมมีอะไร
Watch for an opportunity to disable a craft that is carrying high-ranking rebels.
หาโอกาส จะ อ่า มันมียา ของ Rebel ที่จะเข้ามานะครับ
Need more information about rebel plans in this sector.
เราก็ต้อง ทำการยิงล็อกเอาไว้เพื่อให้มันน็อก แล้วก็จับมัน เราจะได้ไปเค้นความลับบีบเค้นบีบคั้นบีบรีดให้หมด ว่าฐานกบฏอยู่ไหน โอเคปลาลา อี พี สิบห้า เราเล่นเป็น โอ้ Assault gunboat boat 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 เดี๋ยวนะ อืม ยานใหญ่มีอาวุธอะไรให้เล่นบ้าง Heavy Rocket Missile Torpedo เอา Torpedo แล้วกัน ป้าย gunboat ดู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  damage หนึ่งร้อยหน่วย หนึ่งร้อยหน่วย อืม อ๋อ ในเกมนี้การนับหน่วยกับความเสียหายนะครับ ที่เมื่อกี้ที่บอกว่า Blast Ration นะหนึ่งร้อย มันจะใช้หักลบ shield ได้หนึ่ง shield นับเป็นหนึ่งหน่วย shield แล้วก็นับเป็นอะไรวะ
Stay alert. Intercept any incoming craft.
ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมค่อยว่าเรื่อง technical term อย่างเดียว ตอนนี้ผมขอเช็คระบบยานก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยานจะกินซ้ายนะเนี่ย ต้องแก้ ทำไมต้องเอาไขควงมาพกตอนออกบินทุกทีเลย แล้วก็มานั่งจูน นั่งจูนเครื่องกันตอนนี้แหละมา อ่ะ โอเค จอยใช้ได้ จอยสติ๊ก ยังคงกินซ้ายอยู่ เอ๊ะ ก็กินไม่เยอะดีกว่า โอเค บินน่าเบื่อน่าเบื่อไปครับ อืม มันกินซ้ายจริงๆนะ เดี๋ยวผมต้องแก้มันให้ได้ก่อน อึ๊บ อืม เคว้งเคว้งอึ๊บ อืมอุ้ยหายมืดไหม เออได้สักทีเอ้าเวนกินซ้ายหนักกว่าเดิมอีก อืม
We have incoming craft. It's a rebel attack force.
เดี๋ยว ช่างเครื่องมันจูนเครื่องยังไงวะเนี่ยทำไม
Rebel corvettes have entered the area.
มันเพี้ยนไปหมดเลยเนี่ย ยัง
Get those Y-wings.
กินซ้ายนิดหน่อยเอามาลายพอใช้การได้แล้วกัน ช่างเครื่องครับ วันหลังอะเช็คเครื่องให้ดีก่อนออกมาได้ไหม อืม rudder กินซ้ายอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ทำไมมันเล่นอย่างนี้อ่ะได้มา rudder ล่วงกินซ้ายเดี๋ยวมันกินซ้ายมันกินซ้าย เอ้ยคนจริงต้องยิงได้ทุกสถานการณ์มา อ้าวตายลืม ปุ่มเสียอีกอืมก็อย่างว่าครับเพิ่งลงคอมใหม่เกมก็ต้องลงใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อตอนนี้เนี่ย function key ต่างๆผมใช้การจากจอยสติ๊กแทบไม่ได้เลย นะครับ อืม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 ยิงมัน เดี๋ยว ผมแดนโน เอาคีย์บอร์ดขึ้นตั้งเลย อืมสิ่งหนึ่งที่ผมชอบของเกมนี้นะครับก็อย่างที่เคยพูดไว้ผมเคยพูดไหม คือเกมนี้เนี่ย ใช้คีย์บอร์ดเกือบทุกปุ่มเลยอะ ของดีมันต้องอย่างนี้ใช้คีย์บอร์ดอย่างคุ้มค่าครับแถมมีกดชกปุ่ม shift อะไรพวกนี้สับพลงพลังงานโอ้พลังงานลืมสับขึ้น แล้วก็ยิงแบบนี้ครับกดลิงก์อาวุธครับอ่า ผมลืมไปว่ามันต้องเสียเวลาลิงก์ปุ่มในจอยสติ๊กทั้งหมดแล้วก็ calibrate จอยสติ๊กทั้งหมดใหม่ด้วยนะฮะแต่ผม ไม่มีเวลาละตอนนี้ยิง Rebel ก่อนละ ก็คิดซะว่ามือเก๋าจริงนะครับจะเอาเครื่องเน่าๆขึ้นบินก็ต้องบินได้ละอ่ะ มา มา ไม่เห็นมีใครบอกแล้วต้องสู้กับ A-Wing แต่ว่าถ้าเขาบอกแล้วมันก็รู้แล้ว เนี่ยยิงนัดคู่มันต้องโดนสักหนึ่งยิงสองได้ถึงหนึ่งเออมา มามา มา อยู่นิ่งๆสิเว้ยนี่โกงโพลีกอนก็ดิ้นแล้วอะไรเอ้าปุ่มนี้ใช้ได้นี่หว่า Y-wing ครับโอ้โหโอ้ยมาสวยครับมีใคร เทาเทา อ่ะ อุ้ยนี่ไม่ใช่นี่อะไรปุ่มปุ่มละมั่วไปหมดแล้วเดี๋ยว อืม ยานกินซ้ายครับไม่ได้ไม่ได้เซ็ตจอยสติ๊กก่อน เอาวะขอซ่อมอีกทีหนึ่ง
Mission critical installation under attack.
คำสั่งกินซ้าย เบรก
Target destroyed.
เฮ้ยหายไหม เออเออเออดีดีขึ้นครับดีขึ้นเฮ้ยดีขึ้นเยอะเลย มา
The rebel shuttle Shaka is escaping, carrying officers.
หึ
Target destroyed.
ใคร ใครหนี เมื่อกี้ได้คำสั่งโดยตรงให้ล่ามัน
The rebel corvettes have been destroyed. Good teamwork.
เดี๋ยว ยากเลย ใครวะภารกิจเนี่ย Checker อ่าอ่าอ่า Checker Checker มา Checker Checker เปลี่ยนเป็น Ion Cannon ครับผม ลิงก์เป็นสองอันครับผม อืม พอมันมีคีย์บอร์ดอยู่ตรงหน้าจริงๆมันก็ work นะครับ เพราะว่ามันสามารถกดได้ทุกปุ่ม แต่ข้อเสียก็คือ ผมดันชินกับการ mapping คีย์บอร์ดไปบนจอยสติ๊กแล้วเรียบร้อย ไอ้ลำนี้ พี่พระคุมเขาบอกว่าให้เราจัดการ disable มันห้ามยิงทิ้ง เราต้องการรีดความลับของคนในนี้ อ่าแอม
Target disabled.
เรียบร้อย มีลำไหนไหม
Superb work. Secret objectives completed.
เยี่ยม Secret Objective Complete แล้วครับผม เฮ้ยจะไปชนอีกแล้วขนาดมาอยู่นิ่งๆนะ อ่ะ ว่ากันมา มามาอ่า สับแค่หนึ่งพอ เลเซอร์เต็ม อ่ะ โอเค สับขึ้นหนึ่งจะได้ยิงสนุกสนุกหน่อย ไหน มีของใคร มันยิงรุดวิกเหรอฮะ เปลี่ยนอาวุธเป็นตอร์ปิโด ครับผม อ่า shield ยี่สิบ เกราะสิบห้า โดน damage หนึ่งร้อยเข้าไป สามสิบห้า ไม่รอดหรอก รู้ แล้วตอนนี้ shield ไม่เหลือไม่ถึงด้วย แสดงว่าตอร์ปิโดนัดเดียวจอดแน่นอนครับผม ไม่ชนหรอก รู้งาน แต่ไม่ใช่มันเอา missile มาชนเรานะ เย้ย จะชนพูดเดียวกันเองเลยวะ ตอร์ปิโดอยู่ไหนเนี่ย ตอร์ปิโด ไม่โดเลย เอ้ย ไงปีกพับได้ เราปีกก็พับได้เหมือนกัน ถึงแม้คนบริษัท คนละบริษัททำนะครับ X-Wing ทำโดย Incom นะครับ แต่ว่า Gunboat เนี่ยรู้สึกว่าเป็นบริษัทเดียวกับ Lambda ทำ จะเป็น Cygnus นี่ไงเนี่ย ซึ่งเทคโนโลยีมันอะลอกๆ อุ้ย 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 เสียวเสียว เทคโนโลยีมันลอกๆกันครับ อย่าไปคิดมากเลย มันสมบัติผ่านกันชมบอกแล้ว เทคโนโลยีก็ลอกๆกัน ของก็ลอกๆกัน อ่า อ่ากดพีเออโอ้ objective ตรงนี้เหรอ ตัว G ตื้อตื้อตื้อใครอีก จะมาช่วยเพื่อนหรือ ผมไม่ยอมให้คุณทำแบบนั้นหรอกครับ Transport ลำนี้ เป็นอีกหนึ่งลำที่ผมรู้สึกว่าผมอยากได้โมเดลมันนะ แต่ไม่มีใครทำเลย สงสัยต้องทำเอง ยานลำนี้นะครับเป็นยาน transport ที่เราเห็นมาตั้งแต่ต้นแล้วแหละ แล้วผมลองไปค้นข้อมูลดูคร่าวๆแล้วนะ เดี๋ยววันหลังทำประวัตินะ มันชื่อว่า ดี เอ็กซ์ ไนน์ Transporter ใหม่ชื่อเต็มเลย ดี เอ็กซ์ ไนน์ Stormtrooper Transport อ่ะ มีคำว่า Stormtrooper ด้วยเพราะว่าแรกสุดเลยนะครับ Empire ใช้ยานรุ่นนี้นะครับในการขนพล Stormtrooper ไปบุกตามที่ต่างๆครับผม อุ้ย เอ้า มีหลายลำเหรอเนี่ย ซ้อนสามโดนจับนะครับ ทุกลำอ่ะ Disable ให้หมดทุกลำอ่ะ บังอาจเอาของของ Empire ไปใช้ ยึดคืนเว้ย อย่านะเว้ย
Disable.
ก่อนหน้าเป็นนักบิน เป็นนักทวงหนี้เอา ทวงหนี้ไฟแนนซ์ยานอวกาศมาก่อน เอาสิ อ่ะ มา ทวงหนี้ ทวงหนี้ ล็อกล้อ ไม่จ่ายตังค์นะ ทวงหนี้แม่ง ทวงหนี้ ทวงหนี้ ทวงหนี้สิวะ
Target disabled.
นั่น ต้องทวงหนี้อย่างนี้
This is Gamma one. Target destroyed.
อ่า โดยหลักการลำนี้นะครับ มันเป็นยาน military ที่ให้ขนคนไป เห็นปีกเล็กๆสองข้างที่อยู่ตรง ตรงในจอเรดาร์ข้าง ล่างไหมครับ
This is Beta two.
อันนั้นอ่ะมันเป็นเหมือนกับ
Target destroyed.
มันทำให้เรา เอ่อ ยานเรานี้สามารถไป docking กับยานอื่นๆได้เพื่อเอาทหารเราเข้าไปในยานศัตรูนะครับผม แล้วก็จริงๆแล้วด้านหน้าอาวุธก็ โอ้โห ตอร์ปิโดเหรอ เฮ้ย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  จริงๆเป็นอาวุธค่อนข้างหนักอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ปืนมันอยู่ด้านหน้าเท่านั้น
Target disabled.
ผลลัพธ์ก็เลยกลายเป็นว่าต่อให้ยิงหนักแค่ไหนแล้วหมุนตัวเชื่องช้าก็ทำการทำงานอะไรไม่ได้ <laughs> อยู่ดีนะฮะ โอ้
This is Gamma one.
ของดี
Target destroyed. Capture operation begun.
เยี่ยม capture สำเร็จแล้ว capture สำเร็จแล้ว มีอะไรไหมมีอะไรไหมเดดเดดโห missile ไม่ได้ใช้ เอ้ยไม่ใช่ตอร์ปิโดไม่ได้ใช้เลยนี่หว่า ลืมไปต้องกดอะไรเนี่ย Checker Checker โอ้ cargo hold cargo hold สร้างฐานเสร็จยัง
Capture operation complete. Good work. Secondary objectives completed.
เยี่ยม
Excellent. You helped capture a rebel shuttle carrying officers. Superb work. Primary mission objectives completed.
โอ้ย object สำเร็จ
We have stopped the rebel attack.
เรียบร้อย
The station has survived. The construction work can continue.
ทุกอย่างเรียบร้อยดี
The Stalwart will take over the battle.
สถานีจะสร้าง ต่อไป
Head home, Tower one.
กลับบ้านได้ แล้วเราต้องกลับบ้านที่ไหนอะ object ผ่านหมดแล้ว โอ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว งั้นก็กลับไปที่ฐานแล้วกันเนอะ ไม่ใช่นี่
Enter the hangar, Tower one.
โอเค Hangar Tower One ได้ได้กลับบ้านครับ อ่า โหมดนี้คือโหมดที่ไม่มีหน้าจออะไรเลย ประดุจเอาหน้าไปแนบกระจกแล้วยิงปืนนะครับ หลายคนชอบแบบนี้นะ เพราะว่ามันโล่งสบายตาดี แต่ผมไม่ชอบ ผมชอบให้มันมี cockpit ยานแบบนี้ เพราะว่าผมชอบยาน ผมไม่ได้ชอบอวกาศ อืออ่ะเข้า hangar จ้า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เข้า hangar แต่อันนี้มันสร้างไม่เสร็จ ไปรุดวิกสิวะ เออ มาทำไมที่นี่เนี่ย มาผิดที่เลย โอเคครับผม ฐานนี้สร้างไม่เสร็จไม่ได้ เราต้องกลับไปกินชามะนาวที่ยานลุดวิกของเรา ยานลุดวิกปีกปลาทอง ไม่ปีกคลีบอะไรสักอย่างนึงครับ โอ้ โพลีกอนตรงนี้นี่มันช่างเหลี่ยมจริงๆ ของจริงนี่ตะปุ่มตะป่ำทั้งลำเลยนะครับ ดูแล้วมันเหมือนกับ เหมือนเอาก้อนตะปิโดมาเสียบๆไว้อะครับ นะ อ่ะ โอเค จบภารกิจอย่างเรียบร้อย เอออ้าวเฮ้ย ไม่ใช่ เอ้ย เดี๋ยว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 อุ้ย ไม่ได้เซตเอาไว้ อืม เกือบไป เกือบไป อุ้ย ผมเซตจอยสติ๊กไว้แทน spacebar แต่ตอนนี้มันใช้การไม่ได้ เกือบชน อ่ะ โอ้ ไม่คิดเลยว่าการไม่ได้ remap ปุ่มนี่มันเหนื่อยขนาดนี้ อ่ะ โอเคครับสำหรับวันนี้คุณได้เลื่อนขั้นเป็น commander สุดยอด เราไม่ต้องเรียกใครว่า commander อีกแล้ว เพราะเราเป็น commander ซะเอง โอ้โหย rank commander นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เป็นได้ตั้งแต่ผู้นำฝูงยันกระทั่งคุม เอ่อ คุมยานเล็กๆลำหนึ่งเลย ไม่ หมายถึงแบบพวก Victory อะไรพวกเนี้ยได้เลยฮะ ยังไม่ถึงขั้น Star Destroyer หรอก แต่ว่าไอ้พวกยานเล็กๆ ยานฟริเกตอะไรพวกเนี้ยเราสามารถคุมได้แล้ว
The rebel attack was repulsed.
โอ้ การโจมตีของ Rebel นั้นน่ะมัน
The new station N L one suffered minor damage,
โจมตีสถานี เอ็น แอลวัน นะ แต่ว่ามันก็เสียหายแค่นิดหน่อย
but repairs and the last of the construction are proceeding well.
เท่านั้นเองเราจัดการพวกนี้ได้ แต่ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วย สวย
Hope that the rebels have realized the futility of their attempts to break the Empire's resolve in establishing a major outpost in this sector.
เราหวังหวังว่าเนี่ยจะทำให้พวกกบฏนะ ได้สำเนียกว่า มันอะ มายุ่งกับ Empire อะมันไร้ผล <laughs> และ Empire ก็จะกลายเป็น major ตั้ง major outpost ที่นี่ แล้วพี่ภาคภูมิอะครับ อ้าว
You helped us capture a group of high-ranking officers.
คุณช่วยเราจับพวก officer ขั้นสูงได้ ไม่มีคำว่า thank you เลยเหรอ อ่ะ อย่างนั้นก็ดีกว่าไม่มีอะไร อ่ะ โอเคครับผมก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเช็คกับ reset อะไรก่อนจะมาถึง อี พี หน้า แล้วก็ขอให้โชคดี เจอกันใหม่ Long live the Empire.